วันนั้นยี่สิบสี่นี้ถ้ามาถึงล้านคน
ครับ
จะปฏิรูปประเทศ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วยังไงฮะคือถามแบบคนกลางเนี่ย
เป็นการนำเสนอและไม่คำว่าปฏิรูปไม่ใช่ว่านำเสนอทุกประเด็นในวันนั้น พี่น้องประชาชนออกมาแล้ว
รัฐบาลถูกล้มไหม
ไม่ล้มครับไม่ล้ม
ไม่ล้มรัฐบาลก็อยู่
ครับ อยู่ไป
เดี๋ยว
อยู่ไป
ทานโทษนะฮะให้ชัดนะครับเพราะว่าคุณสุเทพวันประกาศปฏิวัติประชาชนเนี่ยบอกว่ารัฐบาลต้องออกไปนะฮะ
คัด คัด
เอาต้องให้ชัดนะฮะ
ก็อยู่ที่ประชาชนนะอยู่ที่ประชาชนถ้าประชาชนเดินกระบวนขับไล่ก็สุดแล้วแต่
ตกลงรัฐบาลอยู่หรือไม่อยู่ในการปฏิวัติประชาชนของพรรคประชาธิปัตย์
อยู่ที่ประชาชนจะให้อยู่หรือไม่
เมื่อสักครู่คุณถาวรบอกรัฐบาลอยู่คุณถาวรยืนยันนะฮะ
อ่า
ใช่ฮะนี่คือความคิดผมแต่ถ้าประชาชนคิดว่าอยากไล่รัฐบาลเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เรื่องของผม
อ่ะ
อ๋อนี่หมายความว่านัดประชาชนมาบอกว่าเยอะๆยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยแล้วไม่ทราบอะไรเลย
ทราบ ทราบครับ
ผมประหลาดใจมากนะครับกับท่าทีแบบนี้
อ่า อ่ะวันนั้นไม่รู้คือไม่รู้ว่าจะมีการยกระดับขนาดไหนถูกไหมฮะคุณถาวรผมฟังอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
แต่ที่แล้วมาเกิดอารยะขัดขืนมาสองขั้น
ครับ
ขั้นแรกสี่ข้อแล้วขั้นต่อมาอีกสี่ข้อ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้ววันที่ยี่สิบสี่เนี่ย คุณสุเทพประกาศว่าภายในสิ้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
จบแน่
ครับ
ถอนรากถอนโคนระบอบทักษิณแน่
ครับ
อ่าคุณถาวรจะไม่บอกวิธีการอ่าเชิญฮะ
ผมจะบอกให้ก็ได้อย่างนี้
อ่า
คำว่าอำนาจรัฐ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่อดีตรัฐมนตรีหรืออยู่ที่รัฐมนตรี
อ่า
แต่อยู่ที่ข้าราชการประจำ
อืม
ซึ่งคนเหล่านี้ถือปฏิบัติรับคำสั่งจากนโยบายของรัฐบาล
ครับ
หรือข้อสั่งการอะไรก็สุดแล้วแต่
อ่า
ถ้าวันนั้นพี่น้องข้าราชการบอกว่าเราไม่ฟังคำสั่ง
อ่า
ของรัฐบาลอีกแล้วเราเดินออกมาอยู่กับพวกผู้ชุมนุมซึ่งเป็น
อ่า
ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ฮะอ่า
วันนั้นก็คงจะได้ไงอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ฮะ
อ่า
แต่ว่านี่อยู่ที่วันหนึ่งพี่น้องข้าราชการก็ดีประชาชนก็ดีออกมาเป็นกำลังใจร่วมกับเราขนาดไหนถ้าเขาไม่ถึงล้านก็โอเคพวกผมก็อาจจะแพ้หรืออะไรก็สุดแล้วแต่
อ่าคุณณัฐวุฒิฮะ
นะครับ
ผมอยากจะให้แกนนำพรรคประชาธิปัตย์หารือกันให้ดีเสียก่อนฮะว่าอะไรคือปฏิวัติประชาชน เพราะคุณสุเทพบอกว่ารัฐบาลต้องออกไปทีแรกคุณถาวรบอกในรายการว่าไม่ต้องออก
อืม
ตอนนี้บอกว่าไม่แน่ล่าสุดบอกว่าถ้าข้าราชการออกมา
ไม่ไม่ผมฟังดูคุณถาวรบอกว่าถ้าวันนั้นมวลมหาประชาชนเยอะเกิดอาจจะบอกว่าจะให้รัฐบาลออกไปไหมอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ คุณอย่าเอาเทคนิคของการพูดมาว่ากัน
อ่า
ไม่ใช่ฮะ
นะฮะอย่า
ใจเย็นๆครับใจเย็น
ผมกำลังสงสัยว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นภายใต้คำว่าปฏิวัติประชาชน
อ่า อ่าถามอย่างนี้ผมถามให้เวลาน้อยเดี๋ยวจะได้ให้คุณถาวรถามทางโน้นบ้างนะครับว่าชุมนุมเสื้อแดงเกิดอะไรขึ้นยังไง ท่านี้เอาชัดๆเลยประชาธิปัตย์คุณถาวรพูดว่าไม่สนับสนุนเรื่องรัฐประหารแน่
ครับ
ไม่ได้ชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติแน่ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่เห็นด้วยอำนาจนอกระบบ
ถูกต้องครับ
ขณะเดียวกันยังไงก็แล้วแต่ก็จะเดินไปสู่ประชาชน
ครับสรุปสุดท้ายถ้ารัฐบาลมียางอาย
อ่าอ่าพูดกันตรงๆอ่ะ
รู้สำนึกบ้าง เออพิจารณาตัวเองสิจะทำไง
ทีนี้ผมตั้งคำถามว่า
อ้าวนี่เอาคำถามไปละเชิญนะ
สมมุติว่าในวันที่สามสิบพฤศจิกายนถัดไปอีกสัปดาห์
อ่า
ผมพาคนมาสองล้านคน
อืม
ผมปฏิวัติการปฏิวัติประชาชนของพรรคประชาธิปัตย์ได้ไหมครับ
อ่าคุณถาวรฮะ
ก็สุดแล้วแต่คุณเอามาก่อนดิ อย่าสมมุติอย่า if I were
คือผม
ของจริงมีหรือไม่ใช่ไหม
ผมสงสัยว่า
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าของผมสิบล้านล่ะใช่ไหมครับ
คน
อ่าอีกอาทิตย์นึงผมสิบล้านละอ่ะสมมติอ่ะ
ผมมีตัวเลขที่ไม่ต้องสมมุติ
อ่า
คือการตัดสินใจในคูหาเลือกตั้งของประชาชนที่ตัดสินใจมาแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อ่า
ผมกำลังสงสัยว่าคนล้านคนถ้าจะมีที่คุณถาวรพูดเนี่ยนะฮะ
อ่า
มีพลังและชอบธรรมกว่าคนหลายสิบล้านคนที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็คนจำนวนมากที่เขามาลงคะแนนได้อย่างไร อันนั้นนะครับรูปธรรมชัดเจน
อ่าครับ อ่าคุณถาวรนะ
สิบห้าล้านเสียงเมื่อสองปีกว่าที่แล้ว
อ่า
กับวันนี้เราต้องฟังดูประชาชนเหมือนกันนะ
อาจจะไม่เหมือนกันอ่าเว้ยอ่าถ้าฟังทางนี้นะฮะอ่าอ่า
เราอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกนี่คือผมจะมีตัวชี้วัดที่เป็นปัจจุบัน ถ้าเสียงของผมพี่น้องประชาชนมาไม่ถึงผมก็บอกโอเคผมยอม
ยอมคืออะไรครับ
ยอมก็คือหนึ่งไม่รู้จะตั้งเวทีไปทำไมเพราะพี่น้องประชาชนไม่ได้เอาด้วยกับผม
หมายความว่าวันที่ยี่สิบสี่ถ้าคนไม่ถึงล้านประชาธิปัตย์จะยุติเวทีชุมนุมวันนั้น
ก็ดูอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
เอาตกลงยังไงแน่
อ่ะก็ต้องอ่าอ่าคุณถาวรเชิญนะ
คืออย่างนี้นะไอ้มาตรวัดมันมี
ฮะ
อ่า
สองก็ต้องดูอีกทีเกิดจากปัจจัยอะไร
อ่า
เช่นขณะนี้รัฐบาลสั่งเลยรถทุก ประเภทห้ามออก
อ่า
นอกเส้นทาง
อ่า
เหล่านี้เป็นต้นหรือรถทุกคันที่สังกัดบขสขณะนี้ขนคนมาที่ราชมังคลาเหล่านี้เป็นต้น
อ่า อ่า
คือเรื่องพวกนี้
ใช่ไหมฮะ
คือดูเงื่อนดูปัจจัยเงื่อนไขอ่ะ
ดูปัจจัยว่าที่พี่น้องประชาชนขัดขวางถูกขัดขวางหรือเปล่า
มันไม่มีอำนาจรัฐใดครับ
อ่ะคุณรัฐวุฒิ ถูกขัดขวางหรือเปล่า
ไม่มีอำนาจรัฐใดสกัดเสรีภาพของประชาชนที่จะเดินทางมาชุมนุมได้
อ่า
ผมเคยฮะตอนผมมาชุมนุมปีห้าสอง ห้าสามโดนหนักกว่านี้หลายเท่า
อ่า
ไม่ต้องพูดกันตรงนี้แต่มวลชนก็ยังมาได้มหาศาล
ก็แปลว่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างแล้วการชุมนุมคนหนึ่งล้านคนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
อืม
เหมือนกับยกจังหวัดขนาดกลางมาหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยมาใส่ไว้ในกรุงเทพ
อ่า
คนจะอยู่ตรงไหน
อืม
ให้ชัดนะครับว่าถ้าคนไม่ถึงล้านประชาธิปัตย์จะเลิกชุมนุม
อ่ะ
แล้วผมก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีว่าอะไรคือปฏิวัติประชาชน
อ่ะคุณถาวรจะตอบอะไรไหมครับผมจะได้ทางนี้บ้างละ
ไม่ต้องตอบผมบอกแล้วว่าโรดแมพของการเดินมันมีอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ การปฏิวัติหรือปฏิรูปถ้าเราบอกทุกเรื่อง เดี๋ยวคนนั้นผมไม่เอาด้วยถ้าผมบอกว่าผมจะปฏิรูปในเรื่องของยางพาราคุณณัฐวุฒิเอ้ยผมไม่เอา
อ่า อ่า อ่า
หรือผมบอกผมจะปฏิรูปเรื่องระบบตำรวจทั้งเออผมไม่เอาเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้
อืม อืม ขอให้รอดูวันนั้น
ต้องรอดูครับต้องรอดูใจเย็นๆใจเย็นๆ
รอดูวันนั้นนะฮะแต่ไม่เอาอำนาจนอกระบบเพราะคุณถาวรบอกเอง
อยู่ในระบบแน่นอนอยู่ในระบบแน่นอน
อยู่ในระบบแน่นอน
ถ้ามีการรัฐประหารประชาธิปัตย์จะออกมาต่อต้านทันทีถูกไหมครับ
รัฐประหารเป็นเป็นสิ่งที่คุณควบคุมตำรวจทหารอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ถ้ามีการรัฐประหารผมจะออกมาต่อต้านทันที
อ๋อแน่นอนฮะแน่นอนแน่นอนครับแน่นอน
อ่า
ประชาธิปัตย์ออกมาต่อต้าน
อ๋อแน่นอน
อ่าท่านี้
ทันทีเหมือนกัน
ท่านี้ท่านี้มาถึง
แน่นอนแน่นอนครับ
มาถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญที่มาสววันพรุ่งนี้เวทีประชาธิปัตย์เขาก็ชัดเจนนะฮะว่าคนเสื้อแดงเรียกชุมนุมเพื่อจะกดดันข่มขู่
ครับ
คุกคามศาลรัฐธรรมนูญอ่ะคุณถาวร
คือผมอยากจะฝากบอกไปว่าเมื่อได้เสียงข้างมากแล้วนะครับจะไปปะปนกับระบบนิติธรรม
อ่า อืม
อย่ามาปะปนกันระบบนิติธรรมคือความถูกต้องหรือนิติรัฐที่มีการปกครองด้วยกฎหมาย
อืม
ออกกฎหมายภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
หลายคนบอกว่าผมมีเสียงข้างมากผมจะออกกฎหมายอย่างไรก็ได้ผมจะบริหารประเทศชาติอย่างไรก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเอาคำว่าระบบนิติธรรมมาปะปนกับเสียงข้างมากเสียงข้างมากไม่จีรังยั่งยืนแต่ความถูกต้องความเป็นระบบนิติธรรมยั่งยืนเสมอ
อ่า อ่า อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าศาลตัดสินมา
อืม
ออกหัวออกก้อยกระสุดแล้วแต่ก็อยากฝากบอกไปน้องพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะครับพวกผมยอมรับ
อืม
ยกคำร้องผมยอมรับ
อ่า
ตัดสิทธิ์ ต้องยอมรับยุบพรรคยอมรับหรือไม่กฎหมายออกมาขัดรัฐธรรมนูญต้องยอมรับ
อืม
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าอยู่ในกติกาเหมือนกัน
อ่า อ่าคุณณัฐวุฒิฮะ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยหรือสมาชิกรัฐสภาแถลงออกมาวันนี้
วันนี้มีการแถลงกันว่าจะไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ไม่ใช่ไม่ยอมรับอำนาจตุลาการหรือไม่ใช่ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
ที่มาก้าวล่วงอ่า อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตลอด หกเจ็ด ปีของความขัดแย้ง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอะไรมาแม้ว่าเราเจ็บปวดแล้วหลายเรื่องมีข้อกังขาแต่เรายอมรับมาโดยตลอด
อืม อืม
ยุบพรรคแล้วใช้กฎหมายย้อนหลังตัดสิทธิกรรมการบริหารไทยรักไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเรายอม
อืม
ตัดสินคดีความนายกสมัครพ้นจากเก้าอี้เรายอม
อืม
ยุบอีกสามพรรคนายกสมชายพ้นจากเก้าอี้เรายอม
อืม
เอาคุณนพดลปัทมะออกจากตำแหน่งใส่คำว่าอาจจะลงไปในคำวินิจฉัยลงไปในกฎหมายเราก็ก้มหน้าก้มตากัดฟันยอมมาโดยตลอดนี่คือการยอมรับ
อืม อืม
แต่กรณีนี้เนี่ยเรายืนยันว่าอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นของรัฐสภาเป็นอำนาจโดยชอบ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญถืออำนาจตุลาการอยู่แต่ก็ไม่อาจจะมาก้าวล่วงอำนาจรัฐสภาที่เขาใช้อำนาจโดยชอบนี้ได้
อืม อืม
ตรงนี้ครับที่เรายืนยันว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจเดินเข้ามา
ผมขออนุญาตชี้แจง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ้างมาตรา หกสิบแปด
อืม
มาตรา หกสิบแปด ก็เขียนชัดตุลาการรัฐธรรมนูญหลายท่านที่อยู่ในคณะพูดเองด้วยซ้ำไปก่อนหน้านี้
อืม
ว่าต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดก่อนแต่พอถึงวันหนึ่งท่านก็พลิกคำวินิจฉัยบอกว่ายื่นโดยตรงได้
อืม อืม อืม
เหล่านี้แหละครับที่เรากังวลว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยบ้านเมืองมันจะวิกฤตใหญ่แล้วแก้ไขไม่ได้
อ่าคือเฉพาะประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามาวินิจฉัยเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งคุณณัฐวุฒิยืนยันว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภา
พูดถึงการยอมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีใครยอมรับเท่าพวกผมอีกแล้ว
อ่า
ไม่มีใครเจ็บปวดไม่มีใครบอบช้ำเท่าพวกผมอีกแล้วผมก็กัดฟันยอมรับกันมา
อ่ะ คุณถาวรฮะ
ผมขออธิบายพี่น้องประชาชนที่ฟังทางบ้านประเทศไทยปกครองโดยใช้รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดมีองค์กรสามองค์กรที่เป็นองค์กรของรัฐธรรมนูญที่จะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคือหนึ่งรัฐสภา
อ่า อ่า อ่าฝ่ายนิติบัญญัติ
สองคณะ บริหารคือคณะรัฐมนตรีสองตุลาการ
อ่าคือรัฐสภาอืม อืม
ถามว่าแล้วในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของการปฏิบัติหน้าที่
อ่า
ของสามองค์กรนี้ใครจะเป็นผู้ชี้ขาด
อ่า อืม
คือศาลรัฐธรรมนูญระบบการปกครอง ที่เรียกว่าวิถีรัฐสภาของเมืองไทยนั้น
เออ
จะต้อง ต้องคิดนะครับว่าอะไรสูงสุด
ครับ
องค์กรที่ชี้ความถูกผิดในการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือขัดแย้งรัฐธรรมนูญคือศาลรัฐธรรมนูญประเทศไทยของเราใช้ระบบ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาเป็นระบบที่สูงสุดไม่ใช่รัฐไม่ใช่รัฐสภาสูงสุด
อืม อ่า
นะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าที่สุดมันก็ต้องมีคนวิชี้ขาด
อ่า ครับ
การใช้อำนาจของสามสถาบัน
ครับย้ำอีกทีนะศาลรัฐธรรมนูญสูงสุดไม่ใช่รัฐสภาสูงสุด
อ่ะ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจที่จะตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของการปฏิบัติหน้าที่สามอำนาจ
อ่าก็คือกำลังมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจตุลาการ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อำนาจบริหารไม่ใช่อำนาจที่แบบคืออยู่เหนืออีกทีหนึ่งเพื่อจะคอยชี้ว่าสามสถาบันเนี่ยอะไรทำผิดรัฐธรรมนูญ
ครับ หรือมีดุลยภาพกันหรือไม่ด้วย
อ่ะคุณณัฐวุฒิคุณถาวรว่าอย่างนี้ฮะ
ผมเห็นต่างอย่างสิ้นเชิง
อ่า
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ชี้ขาดก็จริงแต่ต้องชี้ขาดตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะมาอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดอย่างไรสามอำนาจต้องยอมรับเนี่ย
อืม
ไม่ได้ฮะ
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดก็เขียนชัดว่าต้องผ่านอัยการสูงสุดก่อน
อืม
ท่านก็ล้วงเข้ามาทำหน้าที่ในขณะที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอำนาจโดยชอบไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของรัฐสภา
อืม
ต้องไม่ลืมนะครับพรรคประชาธิปัตย์เคยแก้แบบนี้ครับหนักกว่านี้อีก
อืม อืม
คือแก้เขตการเลือกตั้งสส
อืม
คนเขารู้กันทั้งประเทศว่าแก้เพื่อว่าถ้าเลือกตั้งตัวเองจะได้เปรียบในสนามโดยจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเวลานั้น
อ่า อ่า
มีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องวินิจฉัยเพราะเป็นอำนาจของรัฐสภา
อืม อ่า
แล้วทำไมเวลานี้ยื่นแก้ไขให้ประชาชนเลือกตั้งสว
อ่า
ศาลรัฐธรรมนูญจึงกำลังจะบอกว่าผิดหรือไม่ผิดอย่างไร
อ่า
เราไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้และเราไม่อาจยอมรับได้เพราะผู้แทนของประชาชนต้องมีอำนาจปกป้องรัฐสภาของประชาชน
อ่าคุณถาวร
เอาอย่างนี้ที่ประชาธิปัตย์ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเราไม่มีอำนาจเราก็หยุดเราก็จบไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ขัดขวาง
อ่า อ่า อืม
นะครับนั่นคือเรื่องที่ผ่านมา
อืม
เรื่องที่สองมาถึงเรื่องนี้ถ้ามีความขัดแย้งหรือการขาดดุลยภาพของสามองค์กร
อืม
นิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยไม่มีใครชี้ขาดเลยครับ
อืม อืม
ความคิดเห็นที่ต่างถ้าไม่มีการประนีประนอมต้องนำไปสู่การวินิจฉัยชี้ขาดขององค์กรที่มีอำนาจหน้าที่
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รับในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ขาดความขัดแย้งของพวกผมกับของพวกคุณซึ่งเป็นเสียงข้างมาก
อ่า
ที่ผมเรียกว่านิติธรรมอำพรางไง
อ่า
นิติธรรมอำพรางใช้เสียงข้างมากอย่างเดียวบางทีความไม่ชอบธรรม เราเอาความไม่ชอบธรรมกับเสียงข้างมากมาปนกันไม่ได้ฮะ
อ่าคุณณัฐวุฒิฮะสุดท้าย
ผมไม่รู้ว่าตำราการเมืองอะไรนะครับ <laughs> แล้วประชาชนคนไทยต้องทราบนะครับว่าผมเสียใจที่จะต้องมานั่งฟังพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง
สภาที่ท่านเลือกรัฐบาลที่ท่านเลือกเนี่ยมีสถานะต่ำกว่าศาลศาลรัฐธรรมนูญทั้งทั้งที่จริงๆศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรทางข้างไม่ได้เป็นองค์กรที่มีสถานะเหนือกว่า
อ่า อ่ะ
องค์กรไหนจะมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจอธิปไตยที่มา
หมดเวลา
ขอนิดเดียว
จากประชาชนได้ยังไง
อ่ะ
เสียงข้างมากในคราวออกกฎหมายให้ คนสัญชาติต่างชาติถือหุ้นที่ในสัดส่วนที่สูงขึ้นนำไปสู่การขายหุ้นเทมาเซกนี่คือที่มาของการร่ำรวยผิดปกติของพันตำรวจโททักษิณ
อ่ะ อันนี้ อ่ะ
คนละเรื่องนะ
นี่คือเสียงข้างมากครับนี่คือเสียงข้างมากไง
ผมพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้ก็เหมือนกันเสียงข้างมากโดยคุณไม่ฟังหลักนิติธรรมไม่ได้ฮะ
เป็นอำนาจของรัฐสภากรณีอื่นๆก็ว่าไปเราก็ยอมรับมาตลอดนะฮะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่แก้รัฐแก้รัฐธรรมนูญรัฐสภาต้องแก้ได้
เมื่อคุณเสียงข้างมากคุณบอกว่าคุณเสียงข้างมากของเป็นของรัฐสภา
เอาละฮะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะขอบคุณนะสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ